大きく今回進化したポイントの一つになると思います。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง X Snap ฮะวันนี้เรามาอัปเดตกันอีกแล้วกับช่วง X Snap Update นะฮะ มีการเปลี่ยนชื่อเล็กน้อยนะครับ จาก Number X Snap เป็น X Snap เพื่อความง่ายในการเข้าถึงนะฮะ ชื่อแรกมันยาวไปนิดนึงนะ ก็คัดให้มันสั้นลงหน่อยฮะ มาพูดถึง All New Honda Civic Type R นะฮะ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณท่านที่ไปเจอแล้วถ่ายมาด้วยนะฮะ แหมต้องบอกว่าเป็นภาพที่ทำให้เรามีความหวังเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ ล่าสุดครับผม ตามภาพที่ขึ้นให้ดูเลยฮะ มีคนพบ All New Honda Civic Type R นะฮะ FL5 นั่นเอง วิ่งทดสอบในประเทศไทยแล้วนะฮะ ในบ้านของเราด้วย เออ ซึ่งป้ายทะเบียนที่ใส่เนี่ยก็เป็น ที ซี สองศูนย์เก้าหนึ่ง นะฮะ คำว่า ที ซี เนี่ยก็คือย่อมาจากคำว่า Test Car นั่นเองครับ ก็เป็นรถที่นำมา test บนถนนจริงในประเทศไทยนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้ามีการวิ่งทดสอบในประเทศไทยเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า Honda ประเทศไทยนะครับ มีแผนจะเปิดตัว All New Civic Type R อย่างแน่นอนนะฮะ ซึ่งก็ไปหาข้อมูลมานะครับ เขาบอกว่ารถที่จะทำการมาวิ่งแล้วก็มีการพรางตัวด้วยการแรปสติกเกอร์ต่างๆ นานาแบบนี้เนี่ย ก็คือเป็นข้อกำหนดของกฎหมายนะครับ ถ้ายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ย เป็นการวิ่งทดสอบเนี่ย ต้องมีการแรปรอบรถนะครับ ให้ดูไม่รู้ว่าเป็นรถอะไรนะฮะ แล้วก็ต้องมีการสวมใส่ป้ายทะเบียนที่เป็น ที ซี หรือว่า Test Car แบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นกฎที่ทางด้านกรมขนส่งทางบกเนี่ย เขาเป็นคนตั้งเอาไว้นะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกนะฮะว่าถ้าได้เห็นภาพแบบนี้กันแล้วมันก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะมีการนำมาขายในไทยจริงๆนะฮะ แต่ตรงนี้ก็ขอความเห็นหลายๆคนหน่อยว่าคิดยังไงกันบ้างนะฮะ เพราะว่าการที่จะนำรถมาขายแต่ละรุ่นนะฮะ เขาต้องมีการวิเคราะห์ถึงยอดขายต่างๆ นานาก่อนจะเปิดตัวด้วยซ้ำนะฮะ เขาคิดว่ามันจะทำตลาดในประเทศไทยได้เยอะขนาดที่จะนำเข้ามาหรือเปล่านะฮะ เออ ก็น่าสนใจทีเดียวครับ แต่อย่างที่บอกฮะ รถ Honda All New Civic Type R ตัวนี้นะฮะ เป็นรถ สี่ ประตูนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยความที่เคยอ่านบทวิเคราะห์นะครับ ก็บอกว่าคนไทยเนี่ยไม่ค่อยชอบรถที่เป็น สอง ประตูหรือว่าคูเป้หรือว่าแฮชแบ็กสักเท่าไหร่นะฮะ แต่เจ้า All New Honda Civic Type R FL5 ตัวนี้เนี่ยเป็นรถตระกูลแฮชแบ็กนะฮะ ถ้าพูดถึงรถแบบนี้นะฮะ แอดมินคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะเล็งกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจนนะฮะ เพราะว่าคนที่ขับรถใช้งานทั่วๆไปเนี่ยคงไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะฮะ นอกจากคนที่อยากจะซื้อ Honda ที่มีราคาสูงนะฮะ ซึ่งราคาสูงตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเมื่อเทียบกับคุณภาพของรถและความเป็น Type R เนี่ย ราคามันไม่ได้สูงหรอกครับ ถ้าคนที่เข้าใจเนี่ยก็จะรู้ว่าเออ ราคามันก็สมเหตุสมผลนะฮะ ซึ่งเจ้า All New Honda Civic Type R ตัวใหม่นี้ต้องบอกว่าเป็น Civic ที่แรงมาจากโรงงานเลยนะฮะ เรียกได้ว่าแรงที่สุดเท่าที่เคยทำตระกูล Type R มาเลยครับ ด้วยเครื่อง สองจุดศูนย์ วี เทค Turbo นั่นเองฮะ มากับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะฮะ แหม น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ก็วันนี้พอดีเห็นมีคนเขาเอาข่าวมาลงนะครับ เกี่ยวกับภาพที่มีคนเขาไปถ่ายมาได้ว่าเป็นรถ test car ที่วิ่งอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ก็เลยเอาข่าวนี้นะฮะมานำเสนออีกหนึ่งครั้งนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่กำลังลุ้นอยู่ว่าจะเข้าไทยจริงหรือเปล่านะฮะ อย่างที่คลิปแรกทำไปก็คือช่วงที่จะเปิดตัวเนี่ยคือช่วงเดือนธันวานะฮะ คาดว่าก็น่าจะได้เจอกันในงาน Motor Expo หรือเปล่านะฮะ เพราะว่า Motor Expo ในบ้านเราเนี่ยจะจัดขึ้นในช่วงเดือนธันวานะครับ วันที่ประมาณ หนึ่งถึงสิบสอง เป็นต้นไปนะฮะ อันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก Auto Life Thailand ด้วยนะครับ ที่ลงรายละเอียดเอาไว้แบบนี้นะฮะ อ่ะ ต้องลุ้นกันต่อไปครับ ถ้านำเข้ามาขายจริงก็น่าสนใจทีเดียว แต่ว่าราคาล่ะฮะ ราคาจะสูงแค่ไหนต้องรอดูฮะ ตอนนี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ